นั่นโอ้ยพวกมันมาเก็บตัวพี่ก่อนทำไมวะไหม ฮะ
หวัดดีจ้า มื้อนี้มาเก็บพริกอีกแล้วเด้อ
มามามึง
เก็บพริกอีกแล้ว
กูเราบ่มีเพื่อนนี่มา ทำไมมาถ่าย
อืม ทั้งนั้นก็มามามาอยู่พุ่น นี่ เก็บพริกเหมือนเดิมนะคะวันนี้ กำลังสุกค่ะ นี่นี่พริกฮอตเฮา ดกดกดกคัก แต่ว่าคนงานบ่ใครมีจ้า นี่
พ่อมาไม่จะส้มพี่บ้า
มีแต่คนขยันนะคะ <laughs> มีแต่คนขยันนะคะ เบิ่งกันหม
น้ำแข็งมาเลยขึ้นมาอุ้ย
เก็บพริกเหมือนเดิม
เอ้มึงเอ้ยกู
เป็นสวนพริกฮอตเด้อจ้าศรีสะเกษจ้า สวนพริกฮอต พริกหน่วยงามคัก แดงแดง พริกสดจ้าพริกสด พริกสดของศรีสะเกษนะคะ
มาเด้อข้าวหอมมาข้าวหอม
แม่นุช เก็บพริกกับกังคันโฮมจ้า นี่ ต้องใส่คันโฮมได้เก็บพริก ถ้าบ่ใส่ทำงานบ่ได้ได้
บอกพ่อบอกแม่ผู้ใดเด้อ
นี่ทั้งพี่แห่งดก หายหายยาย นี่นี่ยายเก็บพริกได้ละ อันนี้นี่สังเกตเบิ่งนี่เวลายายเก็บนี่ นี่กับมืออาชีพคักคือกันได้นี่ นี่เก็บเก่ง นี่เด็ดแปะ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 เลย
มีมาขี่ว่ามีรถขี่ซ้ำ
ดกดก ทำงานในร่มค่ะทำงานในร่มนะคะ นี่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 คือการทำงานในร่มนะคะ
เออเดี๋ยวเขาเห็นแล้วหายแล้วเด้อ
เขาบอกว่าดอก อันนี้เฒ่าแก่ นี่คือเฒ่าแก่เจ้าของสวนก็ต้องทำงานเก่งกว่าคนงานอีกได้นี่ <laughs>
จ้าถ้าแก่เขาเก่งกว่าลูกน้อง
ค่ะครั้งสั้นเป็นเฒ่าแก่บ่ได้
แก่บ่ได้
ค่ะค่ะ
เอาพี่น้องเขาเสียไปแล้วแม่
ที่นี่ศรีสะเกษนะคะ นี่ในนี้นี่ นี่ก็ผู้สาวเท่าแก่ก็เป็นผู้สาวนะคะ นี่ก็ผู้สาวนะคะ จ้ะอันนี้อันนี้มีผัวนะคะ
จ้า
เสื้อแดงมีผัวแล้ว
เชิญจ้ามาเก็บ
นี่สองคนนี้ก็มีผัวแล้วเหมือนกันนะคะ
จ้าดู สองคนนั้นมีผัวเหมือนกัน
มีผัวแล้วนะคะ
จ้าวันนี้โสดค่ะสถานะโสด
โอ้สถานะโสดนะคะทำงานในร่มค่ะทำงานในร่ม
ก็บอกว่าน้อยเนี่ย
ฉันไม่ต้องใช้สถานะฉันโสดตลอดจ้า
โอ้โสดตลอดนะคะ เก็บพริกทุกวันได้วันละสี่สิบเท่านั้นนะคะ คนนี้
โมสี่สิบอย่างเดียวจ้า
สี่สิบอย่างเดียวนะคะ
เออมากกว่านี้ก็แพ้ก็สี่สิบจ้า
ไม่ไม่เกินสี่สิบใช่ไหมคะ
จ้า
ค่ะ
อ่าเพราะเหล้าขาวมันมันยี่ห้อมันสี่สิบอยู่แล้วก็สี่สิบจ้า
ค่ะค่ะ
ไม่เอาเยอะ
ไม่เอาเยอะค่ะ
ไม่เอาเยอะ
สี่สิบโลสี่สิบโล
สี่สิบ สี่สิบขวดที่ร้านจ้า
โอเคค่ะ
บอกว่าทางนี้หน่วยใหญ่ดกกระดกโฮมกะโฮมมึงไปเฮ็ดหยัง
ไหนไหน ไหน
ไปเฮ็ดหยังกูลงมือ
โอ้
ลุงนางลามโนลาเอ้ยพี่
เอาอารมณ์ดีขนาดนั้น
อันบ่ได้อยู่สวนมันบ่ได้อันย่างบึกบึกพริกจ้า
อารมณ์ดีขนาดนี้นะ คือจังล่ำไปนำ
กระลำไปตั้งเดี๋ยวมากับมวนไปตัวอยู่ที่เรียกไปทำไปที่เรียกไปฝันพื้เติน เนาะไปไกลแค่ไหนเอาแค่นั้นไม่ต้องซีเรียส
คลิปนี้ก็แค่นี้ก็ได้จ้าหวัดดีจ้า